จุงกะแมโอ បងប្អូន นี่ วันนี้ผมจะออกมาพูดนะ ว่าสงครามครั้งนี้นะ แต่มันยังไม่ได้เกิดสงครามนะ ว่าใครได้เปรียบหรือใครไม่ได้เปรียบนะ ผมพูดเฉยๆ นะ นี่นะ นี่ ไหนชาวกัมพูชาอยากได้อะไร อยากได้ปราสาทตาเมือนธมใช่ไหม เสียใจด้วย เสียใจ ผิดหวังกันทั่วประเทศเลยนะ นายกฮุนเซนก็ผิดหวังนะ ส่วนชาวเซียมเนี่ยดีใจนะ ชาวเซียมเนี่ยดีใจ ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาควายก็ไม่ต้องเสียนะ รู้ไหมว่าเขมรได้อะไรนะ นายกฮุนเซนนั้นได้อะไรไป รู้ไหม ได้พระหัวโล้นนั่นไง หลวงตาสุดน่ะนะ นั่นน่ะ ทำไมเป็นอย่างนั้นเหลา ไหนว่าจะเอาปราสาทตาควายไม่ใช่หรือ แล้วทำไมได้หลวงตาสุดไปล่ะ ได้พระหัวโล้นไป ชาวเซียมบอกว่า ไปแล้วไม่ต้องกลับมานะ อยู่เขมรนั่นแหละ อีหนอ สนมนะ ว่าจะมาเอาปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาควาย ได้พระหัวโล้นไปนะ ได้พระปากไม่ดีไปนะ พระปากจัญไรนะ มีที่ไหนด่าคนประเทศตัวเองนะ เขาเคยให้ข้าวให้น้ำกินนะ แล้วก็มาด่า แล้วก็อยู่ไม่ได้ ก็ต้องไปอยู่ประเทศเขมรนะ เขมรเขาไม่อยากได้ที่ไหน พระหัวโล้นน่ะนะ หลวงตาสุดอะไรนะ เขาอยากได้ปราสาทตาควาย ปราสาทตาเมือนธมนี้ เขาอยากได้แผ่นดิน โอ้โห อะไรเอ้ย งับโต หนูเฮ้ย น้อยหนูเฮ้ย บ้าโมเต ฝากให้คิดนะนี่ ฝากให้คิดนะ ว่าใครชนะนะ ว่าสงครามครั้งนี้นะ ชาวเซียมหรือชาวไทยชนะนะ ទៅធ្វើការឲ្យបាទ ជួបកា ជួបកា ម៉ែអូ បងប្អូន นี่ วันนี้ดูข่าวนะ นี่ นายกรัฐมนตรีนะ ฮุนมาเน็ตนะ ได้มอบรถไถนะ รถไถเดินตามนะ ให้ทหารเขมรสี่คันนะ วันนี้นะ โอ้ อาระแมโวยนี่ อู้ งานนี้ยิ่งใหญ่เลย ทหารเขมรดีใจมากเลยนะ ต้องขอบคุณนะ นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตนะ ที่มอบรถไถให้ทหารนะ ไว้ขนทหารไปรบนะ และก็ไว้ใช้ในการเกษตรนะ โอ้ ทหารไทยตอนนี้ปวดสมองแน่นอน ทหารเซียมนี่ สู้มันបានទេนี่ นายกฮุน มาเน็ตเนี่ยให้รถไทยคูโบต้านะ สี่คันเลยนะ ไอ้ที่สตาร์ทมืออย่างงี้นะ ตึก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 นะ นี่เงียบเลยนี่ ทหารเสียมระวังเนี่ย ทีนี้นะ รถไทยอีแต๊กทหารเขมรขึ้นภูเขาได้นะนี่ ของเสียมระวังตัวไว้นะ เนี่ย ได้มาสี่คันแล้วนะ ท่านนายกรัฐมนตรีฮุน มาเน็ตนะ ให้มานี่ ทีนี้ทหารเขมรเตรียมพร้อมเลยนะนี่ แต่ถ้าว่าวันไหนนะ ที่ไปรบนะ ต้องเก็บคันสตาร์ทไว้ให้ดีนะ ถ้าหายแล้ววุ่นวายเลยนะ เงียบออกปรำเลยนะ สู้กินมาเดี๋ยวนี้ ทหารเสียมนะ ฝากถึงทหารเสียมด้วยนะ เขามอบให้ตั้งสี่คันเลย รถไทยเดินตามนะ รถไทยอีแต๊กนะ แป๊ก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 นะ ก็ผมเลยต้องออกมาพูดนะ ผมเป็นห่วงเสียมนะ เป็นห่วงทหารไทยนะ เพราะว่านายกฮุน มาเน็ตนี้มอบรถไทยให้ตั้งสี่คัน นี่ต้องเดือดร้อนไปต้องซื้อน้ำมันไว้มาจากไหนอีกนี่ แล้วก็ต้องเก็บไอ้คันสตาร์ทมือไว้อีกนะ ไม่งั้นถ้าหายไม่ได้กลับนะ ต้องวิ่งหนีคนละทิศละทางเลย โอ้ ผมเห็นแล้วผมระแม่โว้ย ตื่นเต้นขนาดเลยนี่ ตื่นเต้นนะ โอ้ย អរគុណท่านนายกฮุน มาเน็ตนะ อันนี้ โอ้ย กำลังใจทหารเสียม ทหารเขมรอะ ធ្វើយ៉ាងណាក៏ធ្វើទៅ ឲ្យតែប្រទេសជាតិ โนบานเนาะ อันนี้มาบอกทหารเสียมเด้อบาด อ่ะ จุงกะ เงือบเลยนี่ ทหารเขมร ถ้าคันสตาร์ทหายนะ ตุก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  จุงกะ ไปอบបងប្អូន ชาวเสียมนะ แล้วก็ชาวกัมพูเชียนะ ตอนนี้ฝั่งไทยก็นายกก็ลาออกแล้วนะ นายกอุ๊งอิ๊งนี่ เราหยุดเลิกด่ากันได้แล้วนะ หยุดเหยียบย่ำประเทศไทยนะ ฉีกเงินฉีกอะไรนะ อันนี้ผมออกมาพูดนะว่า อยากให้พี่น้องกัมพูชานะ เข้าไปดูนะ ใช้อินเทอร์เน็ตนี่นะ อินเทอร์เน็ตเนี่ย เข้าไปดู Google นะ ดูประวัติความเป็นมาของตัวเองนะ ว่าประเทศไทยเนี่ย ประเทศเสียมนะ เคยช่วยเหลือพวกเราขนาดไหน สมัยเขมรแดงนะ อันนี้ผมพูดให้ฟังเลยนะ สมัยพล พต นะ เขมรแดงแตกนะ ฆ่าคนที่ฉลาดฉลาดนะ พวกเรานี่กัมพูเชียนะ หนีตายจน มาฝั่งตาพระยานี่ สระแก้ว ปราจีน ทุกวันนี้เป็นปราจีนบุรีนะ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นั่น ไอ้ฆ่าคนฉลาดฉลาดน่ะนะ ไอ้คนโง่เหลือแต่ทุกวันนี้ก็เลยเหลือแต่คนโง่ ไอ้คนที่ล้างสมองนะ นี่ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเหรอ ประเทศไทยเนี่ยช่วยเหลือเรานะ เข้าใจไหม ประเทศไทยเนี่ยช่วยเหลือเรา ให้ข้าวให้น้ำกินนี่ ไอ้ตาพระยานะ สมัยคอมมิวนิสต์นะ เขมรแดงแตกนะ ทำไมเราไม่สำนึกบุญคุณนะ ทำไมเราไม่สำนึกบุญคุณกันนะ คนกัมพูชานะ หรือเราอยากจะวิ่งชนต้นกล้วยตายแบบนี้อีกนี่ ไม่อายเขานี่ อันนี้พูดออกมาพูดเฉยๆ นะ ให้พี่น้องกัมพูชานะ ตั้งสตินะ อินเทอร์เน็ตก็มีนะ เข้าไปดูนะ ประวัติความเป็นมาของเรานะ มันเป็นยังไงประเทศบ้านเรานะ ไม่ต้อง เดี๋ยวก็ต้องไปกลับมาตัดอ้อยเผาอีกนี่ นี่เดือนธันวาคมนี่ก็ต้องมาตัดอ้อยอีกล่ะ ใครเขาจะให้มา ที่นี่เขาปิดด่านแล้ว เดือดร้อนนี่ ไม่มีอะไรจะกินนะ จะมาขอทานก็มาไม่ได้ เขาไม่ให้มาแล้วนะ ดูถูกประเทศเขาเนาะ อันนี้ผมฝากถึงพี่น้องชาวกัมพูชานะ ว่าเราอะไปดูประวัติศาสตร์นะ ประวัติศาสตร์เราเนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตนี่นะ อันนี้និយាយแบบสนอมสนอมนะ พูดแบบสวยๆ เลย พูดแบบสามัคคีกัน สามัคคีคนในประเทศกัมพูชานะ ไม่ต้องมาสามัคคีกับคนไทยหรอก ดูไปแล้วคนไทยเขาไม่สามัคคีกับเขมรหรอกนะ นี่ จะไปดูพระอภัยมณีอีกนี่ นี่ พระอภัยมณีก็มีอีกนี่ นี่ มันของเขมรที่ไหน มันของคนเสียม ของคนไทยนะ ไอ้เรามันโดนฝรั่งเศสยึดตั้งแต่ปีไหนนี่ เราเพิ่งได้อิสระตอนสงครามโลกครั้งที่ 2 นะ แล้วเราก็เวียดนามก็เอาเราไปปกครองอีกนะ เข้าใจไหมนี่ พระอภัยมณีมันมาแต่ไหน เดี๋ยวผมจะออกมาเล่าอีกเรื่องพระอภัยมณีนะ ตอนนี้ผมอยากบอกว่า นายกอุ๊งอิ๊งนะลาออกไปแล้ว ไม่ต้องมาเหยียบเงินไทย ไม่ต้องมาฉีกเงินไทยหรอก เดี๋ยวมันจะเข้าประเทศเขาไม่ได้ จะมาขอทานไม่ได้นะ นี่ต้นกล้วยนี่ ต้นเจ๊กนี่ เนี่ยบาระเฮ้ย จุงกะ เดี๋ยววันหลังจะออกมาพูดเรื่องพระอภัยมณี អរគុណ ជូងកា โอ้ เฮ้ย บาท
เอาแล้วไงครับท่านผู้ชม ล่าสุดแรงงานเขมรลักลอบเข้ามาทำงานอยู่ในประเทศไทยอีกแล้วครับท่านผู้ชมนะ เจอตำรวจไทยทหารไทยจับได้ล่าสุด เขาบอกว่าไร้งานไร้เงินนะครับ ที่ประเทศเขาอยู่ไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชมนะ ขาดประเทศไทยไปไม่ได้อีกแล้วครับท่านผู้ชมนะ หลังจากที่รัฐมนตรีนายฮุนเซนนะครับนะ นายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเองนะครับ ที่ออกมาเชิญชวนให้คนกัมพูชา ชาวแรงงานกัมพูชากลับประเทศ เขาบอกว่าเขาจะขึ้นค่าแรง 400 บาท 500 บาท เท่ากับประเทศไทยนะครับนะ เอารถบัส 400 คันมารับถึงหน้าด่านนะครับ พอกลับไปถึงประเทศ แรงงานเขมรถึงกับหัวใจสลายครับท่านผู้ชมนะ งานก็ไม่มีทำนะครับ งานที่จะรองรับให้แรงงานนะครับ ที่หลั่งไหลกลับประเทศนะครับ อยู่ไม่ได้แล้วครับตอนนี้นะครับ ทหารไทยหรือว่าตำรวจไทยนะครับ ได้จับสาวกัมพูชาลักลอบเข้ามา จะหวังจะมาทำงานอยู่ในประเทศไทยครับท่านผู้ชม หลังจากที่ทหารจับได้แล้ว ทหารก็สอบถามสาวกัมพูชารายนั้นนะท่านผู้ชม เขาก็ตอบว่าอยู่ประเทศของเขานะครับ ไร้งาน ไร้เงินนะครับ ไม่มีเงินที่จะใช้แล้ว ไม่มีเงินที่จะซื้อข้าวแล้วครับ ไม่มีเงินจะซื้ออาหารกินแล้วครับ นั่น ผลกระทบเริ่มออกมาแล้วครับท่านผู้ชมนะ